เบื้องหลังคำประกาศไม่พร้อม เมื่อโรงเรียนเจ้าภาพวอลเลย์บอลมือทอง ปฏิเสธโอกาสที่ใครๆ ก็ใฝ่หา ในโลกของการแข่งขันกีฬา การได้รับความไว้วางใจให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระดับประเทศ คือบทพิสูจน์ถึงศักยภาพที่สั่งสมมานานหลายปี มันคือเกียรติยศที่ทุกองค์กรต่างไขว่คว้า แต่จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อองค์กรที่พิสูจน์ตัวเองสำเร็จแล้ว กลับเป็นฝ่ายบอกปัดโอกาสทองนั้นเสียเอง นี่คือเรื่องราวที่น่าขบคิดของโรงเรียนแห่งหนึ่งในภาคอีสาน ซึ่งมีชื่อเสียงด้านการจัดแข่งขันวอลเลย์บอลจนเป็นที่ยอมรับ ได้รับเกียรติครั้งประวัติศาสตร์จากสมาคม ให้เป็นเจ้าภาพถึง 3 รายการใหญ่ แต่แล้วกลับมีจดหมายตอบกลับที่น่าประหลาดใจว่า เราไม่พร้อม กรณีศึกษานี้จึงนำมาสู่คำถามเชิงลึกถึงภาวะผู้นำในองค์กร จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อมุมมองของผู้บริหารชุดใหม่ ขัดแย้งกับผลงานความสำเร็จที่เป็นที่ประจักษ์ และที่สำคัญกว่านั้น ใครคือผู้ที่ต้องสูญเสียเมื่อองค์กรหนึ่งตัดสินใจที่จะหยุดชัยชนะของตัวเอง ความขัดแย้งระหว่างความสำเร็จที่พิสูจน์แล้วกับคำประกาศว่าไม่พร้อม สิ่งที่ทำให้สถานการณ์นี้น่าฉงน คือประวัติความสำเร็จอันโชกโชนของโรงเรียนแห่งนี้ ซึ่งได้ทำหน้าที่เจ้าภาพจัดการแข่งขันมาอย่างต่อเนื่อง 3-4 ปี สร้างมาตรฐานและชื่อเสียงจนเป็นที่ยอมรับในวงการ นี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแผน แต่คือการประกาศจุดยืนที่สวนทางกับหลักฐานเชิงประจักษ์ที่สั่งสมมานาน ยิ่งไปกว่านั้น ในปีนี้โรงเรียนได้รับมอบหมายให้จัดงานใหญ่ถึง 3 รายการ ซึ่งรายการแรกเพิ่งจัดการแข่งขันเสร็จสิ้นไปอย่างงดงาม พร้อมเสียงชื่นชมอย่างล้นหลามจากผู้เข้าร่วมทุกคน เป็นการตอกย้ำว่า ทีมงานและระบบการจัดการยังคงเปี่ยมด้วยประสิทธิภาพสูงสุด แต่แล้วท่ามกลางเสียงชื่นชมเหล่านั้น ผู้บริหารชุดใหม่กลับทำหนังสือตอบกลับ โดยระบุว่า โรงเรียนไม่สามารถมีศักยภาพในการจัดแข่งขันได้คำประกาศนี้ไม่เพียงแต่ย้อนแย้งกับความจริง แต่ยังทำให้เกิดคำถามสำคัญว่า โรงเรียนที่เพิ่งได้รับการยกย่องจากความสำเร็จเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน กลับตีตราว่าตนเองไร้ศักยภาพได้อย่างไร ความไว้วางใจที่ไม่เคยมีมาก่อนจากสมาคม การได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระดับประเทศถึง 3 รายการภายในปีเดียว ถือเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาอย่างยิ่ง นี่คือเครื่องหมายแห่งความไว้วางใจระดับสูงสุด ที่สมาคมวอลเลย์บอลมอบให้ สะท้อนว่าสมาคมเล็งเห็นศักยภาพที่โดดเด่น และเชื่อมั่นในมาตรฐานของโรงเรียนแห่งนี้เหนือกว่าที่ใด ๆ การตัดสินใจครั้งนี้จึงไม่ใช่การกระทำที่ไร้ผลกระทบ โอกาสที่โรงเรียนแห่งนี้ปฏิเสธ คือโอกาสเดียวกับที่สถาบันอื่นอีกนับสิบแห่ง ต่างทุ่มเทเตรียมการ และพยายามไขว่คว้ามาโดยตลอด การถอนตัวจึงไม่ได้สร้างเพียงแค่สุญญากาศ แต่ยังเป็นการทิ้งขว้างโอกาสอันล้ำค่าที่ได้มาด้วยความทุ่มเทตลอดหลายปี ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ใครๆ ก็พร้อมจะรักษาไว้อย่างดีที่สุด ดังนั้นการตัดสินใจถอนตัวจึงไม่ใช่การปฏิเสธภาระงาน แต่คือการบอกปัดเกียรติยศครั้งประวัติศาสตร์ ที่องค์กรได้รับความไว้วางใจอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เป็นการกระทำที่น่าประหลาดใจและน่าเสียดายเป็นอย่างยิ่ง หัวใจของความขัดแย้ง ผู้บริหารคนใหม่ที่ไม่เคยเห็นในสนาม ตัวแปรชี้ขาดของเรื่องราวนี้อยู่ที่การเข้ามาของผู้บริหารคนใหม่ ซึ่งรับตำแหน่งได้ไม่ถึง 3 เดือน และทิศทางของโรงเรียนก็พลิกผันไปในทันที ประเด็นที่ถูกตั้งคำถามมากที่สุดคือ ระหว่างการแข่งขันรายการล่าสุดที่ประสบความสำเร็จอย่างงดงามนั้น ไม่เคยมีใครเห็นผู้บริหารท่านนี้ลงมาเยี่ยมชมในสนาม หรือให้กำลังใจทีมงานเลยแม้แต่ครั้งเดียว ภาวะผู้นำที่ไม่ได้ลงมาสัมผัสบรรยากาศหน้างานจริง ไม่เห็นหยาดเหงื่อ ไม่ได้ยินเสียงเชียร์ และไม่รับรู้ถึงความร่วมมือร่วมใจที่นำมาซึ่งความสำเร็จ ย่อมเสี่ยงต่อการตัดสินใจบนฐานข้อมูลที่ว่างเปล่า การประกาศว่าไม่มีศักยภาพจากห้องทำงาน โดยไม่เคยเห็นศักยภาพที่ได้รับการพิสูจน์แล้วในสนาม จึงไม่ใช่แค่การตัดสินใจเชิงธุรการ แต่คือความล้มเหลวในการมองเห็นคุณค่าของบุคลากรและความสำเร็จขององค์กรตนเอง ขอร้องตอนเขาทำงานไม่เห็นหน้า แต่พรุ่งนี้ผลงานมาขอถ่ายรูปนำแน่ บทสรุปและคำถามทิ้งท้าย เรื่องราวทั้งหมดสะท้อนภาพความย้อนแย้งที่น่าเสียดาย โรงเรียนที่สร้างผลงานจนเป็นที่ประจักษ์ และได้รับความไว้วางใจสูงสุดจากสมาคม กลับต้องยุติบทบาทเจ้าภาพลง ภายใต้การนำของผู้บริหารชุดใหม่ ที่ดูเหมือนจะยังไม่ได้ลงมาคลุกคลีกับความสำเร็จที่เกิดขึ้นจริง ตรรกะของเรื่องนี้ชัดเจนและไม่อาจปฏิเสธได้ สมาคมวอลเลย์บอลไม่มีวันมอบเกียรติยศสูงสุดเช่นนี้ ให้กับองค์กรที่ไร้ประสิทธิภาพอย่างแท้จริง ความไว้วางใจจากองค์กรระดับชาติ คือเครื่องยืนยันศักยภาพขั้นสูงสุด ซึ่งเป็นบทพิสูจน์ที่ยืนอยู่ตรงข้ามกับการประเมินของผู้บริหารชุดใหม่อย่างสิ้นเชิง เมื่อโอกาสทองที่ได้มาด้วยหยาดเหงื่อ ถูกปฏิเสธด้วยลายเซ็นเพียงครั้งเดียว เราอาจต้องถามว่า ศักยภาพที่แท้จริง วัดจากผลงานในสนาม หรือวัดจากสายตาของผู้ที่ไม่ได้ลงมาดู เรียบเรียงจากโพสต์ใน Facebook สำกะลีน้อยวอลเลย์บอล2